มาดิครับมาดิครับมาดิครับ เอ้า <laughs> ทุกคนทุกคนโจมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านขาย Robux แบบ วี ไอ พี Server rate เจ็ด และตอนนี้เนี่ยทางร้าน Lawabux ก็ปรับ rate ส่ง game pass ใหม่ด้วยนะครับ เป็น rate สิบ เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น All Star Anime Fighter King Legacy Blox Fruits แล้วก็ map อื่นอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม มาแต่งตัวเป็น Tankman ต้องเล่นต้องเล่นเพลง Tankman เท่านั้นนี่ไงเออโอเคเอาด่าอะไรดีให้มันเข้ากับธีมสงครามหน่อยอืมแม่ง map นี้ไม่มีอะไรที่มันไม่เป็นธีมสงครามเลยอันนี้ก็ได้อะอ่ะโถ มาเลย หญิงหน้ามน เจอ Tankman พวกนี้หน่อย เออ เอาเอาภาพเป็นหนึ่งตัวแล้วไวจัง ชี้ เอออืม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  Tankman พวกนี้จะไม่อ่อนให้ใครทั้งนั้น มา โอ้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  ฉี อ่า เป่าเป่าเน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 า ปะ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 เปล่าปะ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 เปล่าปื้อ โอ้จบแล้วครับเพลงแรกโอ้โห Tankman ผู้ชนะอ๋ออยู่แล้ว Tankman ไม่ใช่มนุษย์
Three, two, one,
มา เพลงกัน ฉันจะเอาไมโครโฟนอันนี้ตบหัวนายเอง โคตรเท่ Tankman ปะปะปะ อ่า ตื้อดื้อดื้อ ปั๊บปั๊บปั๊บ ชิว มา ปั๊บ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  โอ้โห <laughs> เฮ้ยเล่นกี่รอบก็มันเหมือนเดิมนะเพลงแบบนี้เนี่ยเพลงของวิกเก็ต ปั๊บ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 ปั๊ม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  เออเออ ปั๊ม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  ชิว เดี๋ยวเวลาแล้วทุกคนเพลงสุดท้ายแล้วมาทางวันพรุ่งนี้ขอชนะแบบราบคาบเลยแล้วกัน
Three, two,
มา ปั๊ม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  ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อตื้อตื้อ ฮ่าฮ่า โอ้โอ้ ปั๊ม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  โห ตึ๊ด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  เอะเอะเฮ้อ
Pretty good.
โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ Tankman นะใครอยากแต่งตัวตามนะครับพ่อให้เรากดไปที่ตรงนี้เลยนะครับผมนะอ่าแล้วก็กดไปที่ all นะครับ แล้วก็ search คำว่า Tankman นะครับผมก็จะมีหัวของเจ้า Tankman ให้ใส่นะครับแล้วก็จะมีชุดให้ใส่ฟรีนะครับอ่านี่ฮะเนี่ยกดตรงนี้ปั๊บแล้วก็กด try on ตรงนี้นะครับจะเป็นการใส่เสื้อในแบบนี้นะครับผมนะอ่าแล้วก็กดไปที่ออฟฟิศนะครับเพื่อทำการ save อ่าของที่เราแต่งไว้ใน map นี้นะครับย้ำว่าใช้ได้แค่ map นี้นะครับมันไม่ได้ซื้อให้เรานะ ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับผมขอบคุณที่ทุกคนมารับชมกันมากนะครับเจอกันในคลิปหน้านะฮะบ๊ายบาย
I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.